สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงแบ็กซ้ายขวาของทีมชาติไทยที่ถูกมาโน่ โพลกิ้งเนี่ยจับส่งลงในนัดที่ถล่มทีมชาติอินโดนีเซียไป สี่ประตูต่อศูนย์นะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับมันก็อาจจะเป็นคอนเทนต์ที่เอาใจสาวๆหน่อยๆนะครับเพราะว่าทั้งสองแบ็กซ้ายและขวาที่ได้ลงวันนั้นเนี่ยมีทั้งความหล่อและก็ความเท่ในตัวทั้งนั้น ใช่แล้วครับเราจะมาพูดถึงแบ็กขวาจรวดทางเรียบอย่างฟิลิปโรเลอร์และก็แบ็กซ้ายพลังม้าอย่างทริสตองโดนะฮะ สำหรับทริสตองโดเนี่ยเออพอดีมีสมาชิกกระซิบบอกผมมาว่านี่ไม่ใช่ทริสตองโดนะแต่เป็นคนอื่นปลอมตัวมาผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยใครอ่ะเขาก็เลยบอกผมมาว่าเอ้าก็นี่มันเฮกตอร์เบเยรินไง <laughs> ไม่ใช่นะครับล้อเล่นฮะเพียงแค่หน้าตาสองคนนี้เหมือนกันเฉยๆครับ และท่านผู้ชมรู้ไหมครับตอนที่ผมทำประวัติของทริสตองโดเนี่ยผมเคยทำไว้ละนะครับก็กดเข้าไปดูได้ใน channel เลยหรือค้นหาว่าไอ้หนุ่มพลังม้าทริสตองโดก็น่าจะขึ้นนะครับ แล้วก็ประวัติของฟิลิปโรเลอร์กับมานูโลทอมเบียเนี่ยผมยังไม่ได้ทำส่วนเอเลสดอลอันนี้ทำไปแล้วนะครับก็กดเข้าไปดูกันได้ โดยที่โดได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าซึ่งเป็นบทสัมภาษณ์ไหนเนี่ยผมก็จำไม่ได้ละก็คือนักเตะที่เขาชื่นชอบเนี่ยก็จะมาจากตำแหน่งเดียวกันกับเขาไม่ว่าจะเป็นดานี่อัลเวสคาฟูหรือแม้กระทั่งเฮกตอร์เบเยรินนี่แหละครับผมซึ่งก็ไปชอบคนที่หน้าตาเหมือนกันด้วยก็เลยทำให้แฟนฟุตบอลชาวไทยเนี่ยเปรียบเทียบโดกับเบเยรินว่าเป็นฝาแฝดกันนั่นเองซึ่งถ้าดูจริงๆนะ จมูกโครงหน้าหรือแม้กระทั่งทรงผมตอนนี้เหมือนกันเปียบเลยฮะแต่ตอนนี้ทริสตองโดของเราก็เลือกที่จะไว้ผมยาวขึ้นไว้หนวดนิดนึงดูแล้วก็หล่อเข้มไปอีกแบบครับและส่วนใหญ่แฟนบอลไทยก็จะจดจำภาพลักษณ์ของทริสตองโดตัดผมสั้นซึ่งทรงนี้เขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่รู้นะครับแต่น่าจะเป็นทรงเดียวที่ตัดแล้วน่าจะเข้ากับทริสตองโดคนเดียวเท่านั้นพูดแล้วอย่าเอ็ดไปนะครับผมเคยเห็นเพื่อนผมเนี่ยไปตัดทรงผมทรงเดียวกับโดทรงนี้เลยครับบอกได้คำเดียวว่าดับอนาถนะ ส่วนทางด้านฟิลิปโรเลอร์ครับอดีตกัปตันทีมราชบุรีมิตรผลปัจจุบันก็อยู่ในสังกัดทีมการท่าเรือนะครับคนนี้เนี่ยความหล่อความเข้มเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับเพียงแค่เห็นเขาครั้งแรกเนี่ยก็ทำเอาหลายคนเนี่ยใจละลายไปแล้วนะฮะยิ่งถ้าใครที่เป็นคนที่แพ้รอยสักเนี่ยอื้อหือแทบจะลงไปกองอ่ะท่านผู้ชม ซึ่งทั้งสองคนในนัดที่ทีมชาติไทยถล่มทีมชาติอินโดนีเซียไปสี่ประตูต่อศูนย์ทางด้านของมาโน่ โพกิ้งเนี่ยก็สร้างเซอร์ไพรส์พอสมควรครับเพราะว่าได้ส่งทั้งคู่เนี่ยลงเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงด้วยฟิลิปโรเลอร์นะครับจะส่งลงมาทำหน้าที่แทนนฤบดินทร์นะครับในในเกมฝั่งขวาส่วนทางด้านของทริสตองโดเนี่ยจะลงมาแทนธีราทรบุญมาทันที่ติดโทษแบนทางเกมรับฝั่งซ้ายนะครับและทั้งคู่ก็เล่นจนจบ เก้าสิบ นาทีโดยที่ไม่ถูกเปลี่ยนตัวออกด้วย ทั้งโดและฟิลิปเนี่ยก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องของทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับขึ้นสุดลงสุดได้โดยที่พละกำลังยังเหลือๆเลยโดยเฉพาะเกมรุกของทีมชาติไทยทางด้านฝั่งขวาของเราในวันนี้นะครับเราเนี่ยได้เจอปัญหาแล้วก็เจอจุดอ่อนของทีมชาติอินโดนีเซียที่เกมรับฝั่งซ้ายเพราะว่าผู้เล่นตัวหลักของเขาอย่างฮาซานเนี่ยติดโทษแบนทางด้านโค้ชชินทยองก็เลยส่งทางด้านของอีโดฟาเบียนยาแนวรับวัย ยี่สิบสี่ ปีที่เพิ่งจะได้รับโอกาสให้ลงเล่นในนามทีมชาติอินโดนีเซียชุดใหญ่ไปเพียงแค่สี่นัดลงมาทำหน้าที่แทน เหตุผลที่โค้ชมาโน่ โพกิ้งเลือกใช้ฟิลิปโรเลอร์ทางฝั่งขวาเนี่ยก็เพราะว่าฟิลิปโรเลอร์เนี่ยมีความเร็ว สามารถเจาะแล้วก็ทะลุทะลวงแนวรับของคู่ต่อสู้ได้นะครับถ้าเป็นโดเนี่ยจะเด่นในเรื่องของเกมรับมากกว่าเกมรุกนะครับในนามของทีมชาติ สังเกตได้ว่าจุดอ่อนของโดคือการเปิดบอลแล้วก็การเลี้ยงกินตัวโดทำได้ไม่ค่อยดี ก็อย่างที่เราได้เห็นนะครับว่าถ้าโดเปิดเนี่ยโลกมันจะเปลี่ยน <laughs> ไม่รู้ว่าไปเอาพละกำลังวังชามาจากที่ไหนก็เลยเลือกใช้ทางด้านของฟิลิปโรเลอร์ที่มีความเร็วดุจดังจรวดเนี่ยมาร่วมประสานงานกับสุภโชคสารชาติแล้วก็ชนาธิปสงกระสินนั่นเองโรเลอร์ก็เป็นคนที่เล่นเกมรุกได้เด่นแล้วก็เกมรับเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีถึงแม้ว่าฟิลิปโรเลอร์จะไม่ได้เป็นคนที่มีรูปร่างสูงใหญ่แต่เขาถูกแทนที่ด้วยความเร็วผมชอบเขามาตั้งแต่คิงคัพเลยครับที่เจอกับทีมชาติกาบองเจอกับทีมชาติเบลารุสตัวเล็กๆครับแต่สามารถเบียดสู้นักเตะจากแอฟริกาแล้วก็สู้กับกองหลังเบลารุสได้อันนี้ก็ถือว่าเจ๋งนะครับและอีกหนึ่งแมตช์ก็น่าจะเป็นการกระชากหนีผู้เล่นทีมเคนยาที่สนามเมืองทองอันนี้ผมชอบมากเร็วจริงๆโค้ชก็เลยจะใช้ทางด้านของฟิลิปโรเลอร์แล้วก็สุภโชคสารชาติเนี่ยเข้าไปบดนักเตะทีมชาติอินโดนีเซียให้ยุบนะฮะแต่ทางด้านอินโดนีเซียเนี่ยยังไม่ทันยุบเลยครับเพียงแค่หนึ่งนาทีเนี่ยก็เสียประตูให้กับทีมชาติไทยและก็เป็นทางด้านของฟิลิปโรเลอร์ครับที่ใช้เซนส์นะครับพาบอลหนีผู้เล่นของอินโดนีเซียถึงสองคนก่อนที่จะตวัดเข้ากลางมาให้ชนาธิปสงกระสินยิงเข้าไปอย่างสวยงามเลยจังหวะนี้ก็อย่างว่าแผนที่โค้ชเราใช้ก็คือเป็นแผน สี่ สาม สาม หรือว่าเป็น สี่ สี่ สอง Diamond นะครับทุกๆตำแหน่งนะครับสามารถเคลื่อนที่แล้วก็สลับตำแหน่งแทนกันได้หมดเลยมันจึงทำให้เกมรุกของเราในวันนี้ดูไหลลื่นนะครับแล้วก็เกมรับเนี่ยดูค่อนข้างที่จะรัดกุมในครึ่งชั่วโมงแรกแต่จุดเปลี่ยนที่ทำให้ทีมชาติไทยเจองานยากก็คือ เจออาการบาดเจ็บของเอเลียสดอเลาะนั่นแหละที่ต้องทำให้ทางด้านของโค้ชมาโน่ โพกิ้งเนี่ยต้องปรับกลยุทธ์ใหม่ ในส่วนของเกมรุกทางฝั่งซ้ายนะครับที่โดดเด่นไม่แพ้กันเลยก็คือบดินทร์ผาลาครับวันนี้เนี่ยเจ้าตัวทำงานได้ดีมากเล่นอย่างกับฟุตซอลฮะจังหวะดูดบอลจังหวะคลึงบอลกระชากพาบอลเข้าไปสร้างสรรค์โอกาสให้กับทีมชาติไทยเนี่ยวันนี้บดินทร์ก็ทำได้ดีไม่แพ้กันเลยและการเติมเกมรุกทางฝั่งซ้ายนะครับก็จะได้ทริสตองโดครับที่เป็นคนช่วย support ทางด้านของบดินทร์ผาลาแต่โดเท่าที่ผมสังเกตในวันนั้นก็คือจะไม่ได้เติมเกมรุกมากนักนะครับอย่างแรกเลยก็คือทางฝั่งของอินโดเขาก็มีแนวรุกริมเส้นอย่างอัสวานีแบ็กจอมบุกเหมือนกันแล้วก็มีปีกความเร็วสูงอย่างวิธานสุเลมานนะครับทางฝั่งซ้ายของเราฝั่งขวาของเขาเราจึงต้องรัดกุมเป็นพิเศษครับจะพลาดไม่ได้เพราะว่าถ้าพลาดมาเนี่ยโอกาสที่เขาจะเจาะเกมรับฝั่งซ้ายของเราก็อาจจะมีสูงโหมบุกทางฝั่งขวาแล้วฝั่งซ้ายของเราก็ไม่จำเป็นต้องเปิดแลกขนาดนั้น ในการขึ้นเกมทางวิงแบ็กนะครับนั่นก็หมายถึงการเปิดเกมรุกของเราและมันก็จะแลกมาด้วยถ้าแบ็กเราเติมขึ้นไปแล้วเกิดพลาดมันจะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยสวนกลับแล้วก็โอกาสที่จะเสียประตูเนี่ยก็มีสูงซึ่งโค้ชก็ไม่อยากจะเสี่ยงและเราก็ได้เปรียบอยู่แล้ว ในเกมนี้นะครับเอเลียสเจ็บนะครับก็ได้มีการเปลี่ยนตัวปกเกล้าลงไปและขยับทางด้านของวีระเทพลงมาเล่นเป็นเซนเตอร์นะครับแน่นอนว่ากองหลังทีมชาติไทยของเราในขณะนั้นไม่มีเซนเตอร์ที่เป็นเซนเตอร์ธรรมชาติอยู่เลยแล้วก็ขอกลับไปชื่นชมบดินทร์ผาลาอีกรอบนะครับวันนี้นอกจากจะโดดเด่นในเรื่องของเกมรุกแล้วเกมรับวันนี้บดินทร์ก็มาช่วยทริสตองโดได้อย่างดีเลยจังหวะไหนที่ทริสตองโดพลาดก็จะเป็นบดินทร์ที่มาคอยเก็บกวาดแล้วก็มาคอยซ้อนให้นะครับก็ถือว่าทำหน้าที่ร่วมกันได้เป็นอย่างดีและถ้าหากจังหวะไหนนะครับทริสตองโดเป็นฝ่ายเติมเกมรุกขึ้นไปบดินทร์เนี่ยจะเป็นคนถอยลงมานะครับไม่ได้เติมพร้อมกันบางจังหวะนะครับบดินทร์ก็จะเปลี่ยนไปอยู่ทางขวาบ้างเข้ามาตรงกลางบ้างส่วนทริสตองโดเมื่อทีมได้เปรียบนะครับถ้าเขาไม่เติมเนี่ยเขาก็จะหุบเข้ากลางแล้วให้บดินทร์มายืนซ้ายนี่แหละครับคือความยืดหยุ่นของแผนการเล่นแต่ละตำแหน่งเนี่ยสามารถหมุนเวียนกันได้หมดนะครับทำให้นักเตะอินโดนีเซียเนี่ยงงเลยฮะแต่เวลาที่เราขึ้นเกมรุกแล้วเราพลาดอันนี้ก็มีครับอย่างเช่นในนาทีที่สี่สิบเนี่ยเราเกือบที่จะเสียประตูให้กับอินโดนีเซียเลยจากจังหวะที่สุภโชคไปเสียบอลให้กับนักเตะอินโดแล้วโดนโต้กลับครับจังหวะนี้ฮะด้วยความที่เราไม่มีเซนเตอร์ธรรมชาติครับเราใช้กฤษดากับทางด้านของวีระเทพ และการโต้กลับจังหวะนี้มันก็ค่อนข้างที่จะเร็วด้วยนักเตะอินโดเขาทำได้ดีครับได้บอลมาปุ๊บเขาเห็นช่องเขาแทงเลยและมันก็เป็นจังหวะที่แนวรับของเรากำลังงงอยู่ว่าจะวิ่งไปประกบใครซึ่งแน่นอนว่ามันมีเวลาให้คิดไม่ถึงวิครับจังหวะนี้ทั้งกฤษดาและก็วีระเทพป้อมพันธ์เนี่ยไปวิ่งประกบนักเตะคนเดียวกันนั่นก็คือเจ้าวิธานเบอร์แปดนะครับพอวีระเทพจะรู้ตัวอีกทีเนี่ยมันขยับลงมาประกบอีกหนึ่งคนไม่ทันมันเลยทำให้โดเนี่ยไม่มีทางเลือกครับต้องวิ่งไปประกบคนที่จะฉีกหนีมาอีกหนึ่งคนแทนซึ่งคนที่ฉีกหนีมาอีกหนึ่งคนก็คืออิฟานจาย่าครับจังหวะนี้และถ้าเราดูจากภาพช้านะครับวิธานจะเงยหน้าขึ้นมองหนึ่งจังหวะก่อนที่จะเปิดคอร์สเข้ามาลูกเปิดคอร์สแบบนี้นะครับเป็นการสกัดที่ค่อนข้างจะยากมีโอกาสที่จะพลาดครับและมันก็พลาดจริงๆครับโดสกัดบอลไม่ได้จนบอลมันเลยมาถึงเดวังก้าครับถ้านักเตะอินโดนีเซียจังหวะนี้เขานิ่งเขาคมพอคงจะใส่สกอร์ใส่ทีมชาติไทยของเราได้แล้วเพราะมันโล่งจริงๆและเกมก็ผ่านมาจนหนึ่งชั่วโมงครับอินโดนีเซียเริ่มจะจับจังหวะได้และก็มีโอกาสที่จะเปิดเกมรุกใส่ทีมชาติไทยของเราและเราก็พลาดด้วยจากจังหวะนี้นะครับสังเกตตามภาพได้เลยนักเตะแนวรับของเราเข้าคู่กันหมดแล้วครับเหลือเพียงแค่ตรงกลางตำแหน่งของทิติพันธ์ครับเมื่อผู้เล่นของอินโดนะครับเห็นทิติพันธ์ไม่ประกบตัวเบอร์สิบห้าอย่างแคมโบยานะครับเมื่อเห็นช่องเขาแทงมาตรงนี้เลยฮะมันเป็นตำแหน่งกักกันพอดีและทางด้านแคมโบยานะครับก็เห็นช่องทางด้านของตำแหน่งอิลฟานและก็ลูเลอร์ครับผมถ้าเราดูจากภาพช้าอ่าภาพช้าแล้วครับวิเคราะห์จากภาพช้านะฮะอันนี้ <laughs> ถ้าเราดูจากภาพช้าโรเลอร์เนี่ยเหลียวมองนักเตะอินโดที่จะวิ่งมาตำแหน่งนี้ละนะครับสองครั้งแต่ช่องมันเปิดกว้างพอดีครับโรเลอร์ตามไม่ทันการจ่ายจังหวะ cut back นี่แหละครับผมที่มันเป็นจังหวะที่แนวรับไม่อยากเจอเพราะว่ามันวิ่งตามยากทำให้อิรฟานจาย่าเนี่ยได้บอลแล้วก็มีโอกาสที่จะส่องแต่ดีครับที่ศิวรักษ์ของเราเซฟบอลด้วยเท้าไว้ได้ถ้านักเตะอินโดตีไข่แตกได้จากจังหวะนี้กำลังใจพวกเขาน่าจะมาเลย และหลังจากนั้นครับนักเตะทีมชาติอินโดนีเซีย เมื่อไม่สามารถยิงตีไข่แตกได้ก็มาโดนเกมสวนกลับของทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งจังหวะนี้ก็ต้องยอมรับว่าทีมชาติไทยของเราต่อบอลกันได้สวยแล้วก็แม่นจริงๆครับกฤษดากาแมนจ่ายเข้ากลางไปให้กับทางด้านของชนาทิพย์ชนาทิพย์เบิ้ลต่อไปให้สุภชัยและก็เป็นทางด้านของฟิลิปโรลเลอร์ครับที่เติมเกมมาทางฝั่งขวาก่อนที่จะเปิดเข้ากลางดูเหมือนว่าปกเกล้าเนี่ยจะวิ่งเข้าไปยิงนะครับแต่เขาตัดสินใจกระโดดหลบครับไปให้ทางด้านของสุภโชคสารชาติครับส่องลูกนี้ครับสวยงามมากๆก่อนที่ท้ายที่สุดครับจะเป็นบดินทร์ผาลามายิงปิดกล่องให้กับทีมชาติไทยถล่มเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียไปอย่างสวยงามนะครับสี่ประตูต่อศูนย์กุมความได้เปรียบในเกมนัดชิงนัดแรกไปและก็มีโอกาสสูงครับที่เราจะคว้าแชมป์ซูซูกิคัพในปีนี้ไปครอง